ก็สวัสดีครับอยู่กับผม Plern Zone ครับอยู่กันในเกม Pokeland Legends ครับสำนอกกันนะฮะก่อนจะเริ่มคลิปทุกคนฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันฮะแล้วก็สำหรับใครที่ติดตามคลิปได้ผ่านส่วนของผลิตได้เลยครับที่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับอีกช่องทางในการกด Super Thanks คุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดได้ช่องนี้กันนะครับก็ไปกันอย่างรวดเร็วแล้วกันนะฮะก็นานๆจะโผล่มาเซิร์ฟนอกกันบ้างนะส่วนใหญ่ก็จะรีวิวนะฮะ ในคลิปนี้เนี่ยก็ไม่ได้เล่นเซิร์ฟนี้นานมากนะครับผมทำซีรีส์ค้างไว้น่าจะตอนที่ 30-40 มันจะไม่ได้ละเดี๋ยววันนี้เรามาต่อเป็น EP พิเศษแล้วกัน พอดีว่าผมอ่ะเข้ามาเก็บของอย่างเดียว ทำ quest เก็บของทำ quest เก็บของของเซิร์ฟนอกมันจะเป็นกล่องถุงเครื่องโตนะครับที่ผมรีวิวอยู่เนาะ เดี๋ยวเรารับของก่อน ผมบอกเลยว่าตอนนี้พลังผมยังไม่ถึง2ล้านนะแต่ผมไม่รู้ว่าวันนี้ผมจะทำให้ถึง2ล้านได้ไหมตอนนี้ตัวละครผมเลเวล70นะฮะแต่ว่าพลังยังไม่ถึง2ล้านเลย เราจะทำยังไงดีเพื่อให้มันได้ถึง2ล้านเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยจากตรงนี้ครับผมคิดว่าน่าจะ พอจะเป็นไกด์อัปเกรดได้บ้างนะครับ จริงๆผมก็มีของเยอะเลยนะอยู่กับเซิร์ฟนอกเนี่ย เซิร์ฟนอกเนี่ยหลักๆก็เข้ามาอัปเกรดพลังเฉยๆนะครับเอ้ยมาเก็บของสิไม่ใช่อัปเกรดมาเก็บของเฉยๆนะครับเนี่ย speed เนี่ยพลังแค่1.6 ล้านเองพลังโคตรน้อยนะ <laughs> จริงพลังโคตรน้อยเลยผมบอกกันเลย พลังน้อยมากๆนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำให้พลังมันเพิ่มขึ้นแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราทำภารกิจของเรากันก่อนบลาบลานะฮะตรงนี้ไม่มีอะไรมากครับ เก็บของเล็กๆน้อยๆนะฮะ จะมีตรงเดี๋ยวเราจะเริ่มอัพจาก Union ก่อนแล้วกันนะฮะมันน่าจะ อัปเกรดได้เพิ่มขึ้นเยอะนะครับ ตึ๊บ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 โอเค เนี่ยดูดิผมมีอยู่ 3,000 กว่าเดี๋ยวเราอัพกันเลยไหม จะได้ไม่เสียเวลา10 10 10 10ถึงไหนแล้วเนี่ย อ๋ออัพไปหมดแล้วนี่ก็เหลือแค่ตรงนี้เนาะ HP ใช่ปะ ผมว่าถึงนะถ้าเกิดผมอัพอะไหนจะสร้อยข้อมืออีกนะฮะ เอาสักเท่าไหร่ดี25ก่อน โอเคปะ เนี่ยขึ้นแล้วเห็นปะขึ้นมาแล้วเนี่ย20 25ก่อน จริงๆมันควรจะอัพ2อันให้ได้โอ้หมดแล้วอ่ะไม่เหลือไม่พออ่ะ <laughs> ได้มาเท่าไหร่ล้านกว่าๆก็เยอะอยู่นะประมาณนึงนะครับ โหยเกือบหมดนะ ถ้าเกิดว่าเรา กดบริจาคเพิ่มนะครับ เล็กๆน้อยๆพอไหม2 4อุ้ยอีกอันนึงอีกอันนึง นี่ไงได้แล้วเอาตัวนี้ก่อนที่จะได้เยอะกว่า อุ้ย186แล้ว เนี่ยวันนี้ก็2ล้านอยู่ดีถูกป่ะ2ล้านอยู่แล้วนะฮะสบายๆนะครับ อ่ะ2ล้านก็2ล้านลุยต่อเลย เพชรมี 60,000 <laughs> เก็บเอานะฮะไม่ได้ใช้นะครับไม่ได้ใช้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะเอาของที่เราเก็บมาเนี่ยอัปเกรดซะนะครับ ไม่ได้ใช้เลยนะครับผมบอกแค่นี้ว่าผมไม่ได้ใช้อะไรเลยนะ อันนี้ก็เก็บก่อนนะครับเก็บ จริงๆอ่ะแค่ยูเนียนอันเดียวเนี่ยผมก็เมื่อกี้พลัง1.6 ล้านใช่ไหม ถ้าเกิดผมอัพได้ถึง2ล้านแล้วว่าผมอัพได้400,000เลเวล70เองเหมือนกันก็เข้าเกณฑ์อยู่นะเข้าเกณฑ์อยู่ยังไม่ได้ ต่ำกว่าเกณฑ์อะไรมากมายนะครับ ซื้อก่อนซื้อ ก่อนซื้อเฉพาะแต้มม่วงกับอาหารเป็นหลัก เนี่ยก็สีม่วงๆอันนี้เดี๋ยวลองใช้ ไม่มีหมด นั้นเราอัพเทคโนโลยีได้ไหม600กว่า <laughs> เทคโนโลยีเราอัพ HP ไหม HP จะได้เยอะหน่อยเนาะ40 speed ได้ไหม speed โอ้ speed ให้น้อยอะ อ๋อควรจะอัพไว้สัก20แล้วกัน แล้วก็ HP หลักๆเลย โอเคใกล้แล้วเว้ย50เต็มแล้วก็ speed แล้วกัน รัวๆนะครับ อุ้ยเกือบ1.9 ล้านนะฮะ ก็ได้เยอะนะ2จุดได้มา300,000ละ มีจุดไหนที่ เราอัพแล้วจะได้พลังเยอะอีกอะ ก็ต้องเข้าไปดูตรงนี้นะ ก่อนอื่นเลยเรามาย่อยของในกระเป๋าแล้วก่อนนะกัน นี่ไงย่อยไป อัปเกรดกันเนาะ special พิเศษเอ้ย EP พิเศษนะฮะ EP อัพพลังเซิร์ฟนอก อยากได้พลัง2ล้านเหมือนคนอื่นเขาบ้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวอัพอะไรดีโดนัท3อัน โดนัทก็เดี๋ยวไปฟาร์มของต่ออันนี้ก็ จริงๆกดไปก็ไม่ได้อะไรนะแต่ว่าก็กดแม่งเถอะนะครับ skill ไม่มีนะ กล่องนี้อะไรอ่ะ อ๋อกล่องการ์ดอีโวนะครับ นี่อันนี้โคตรสำคัญนี่เลยอันนี้คือตัวแปรผันผมเลยก็คือกล่อง skill นะฮะจุดดี จุดเด่นเลยครับโอ้ยมีสีม่วงสีทองโผล่ด้วยวะ นี่กล่อง skill 191อันนะฮะถือว่าเยอะมากนะ ได้เยอะพอสมควรอันนี้อะไรอะกล่องแดง อันนี้จะเป็นโลตอมนะครับโลตอมอัพได้แล้วนะ อันนี้เป็นเพชรช่วยเหลือยังไม่ถึงนะครับเพชรช่วยเหลือต้องรอ75ก่อน ผมก็จะพยายามเปิดกล่องให้ได้เยอะที่สุดแล้วกันนะ หมดแล้วเนาะมีแค่นี้จริงๆเนาะหมดแล้วไม่มีแค่นี้ครับ ผลไม้นะครับ100เปิดได้หน่อยนึงนะครับ อ่ะเรามาดูกันดีว่าเราจะอัพอะไรได้บ้างนะครับจากด้านนอกเนี่ยก็จะมียิมเนาะโอ้โห ผมบอกเลยว่าใส่คอ skill ได้เยอะมากนะฮะ เรามาไล่ใส่ให้มันเก่งขึ้นด้วยกันนะ ไม่ได้อัพเลยนะครับ เก็บของไว้แต่ไม่ได้ใช้ <laughs> นี่ไง คือผมไม่ได้เล่นเซิร์ฟนอกเป็นซีรีส์นานมากนะครับ ประมาณ 2-3 เดือนได้มั้ง คือเข้ามา login เก็บของ login เก็บของเท่านั้นเองครับไม่ได้ทำอะไรเลย แต่โชคดีที่โอเคเราก็ตั้งใจเก็บของ นะครับอย่างขมักเขม้นนะฮะ โอเคตามนี้แล้วที่เหลือผมจะย่อยทิ้งให้หมดเลยได้แต้มมา 30,000 เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำต่อก็คือ เราจะต้องไปโกยิม ผมยังผ่านโกยิมไม่ครบเหรอเนี่ย จริงดิโอ้โห เดี๋ยวก่อนนะมันรีออได้หมดรีออได้นี่หว่า ตรงนี้อัพถึงอะไร skill ยิมก่อนหน้านี้เหรอ อ๋อมันต้องการให้เราอัพก่อนเราลองสู้ดูก่อนได้ไหมว่าเราสามารถที่จะสู้ได้ไหมโดยที่เราไม่ต้องอัพเพราะผมไม่ค่อยอยากจะอัพ critical มากอ่ะ มันไม่ได้มีผล อะไรต่อไอดีมากตอนนี้ตัวละครเรามี โฮโอลิซาดอนแล้วก็ลูเกียนะครับสามประสานผม โอ้ตีไม่เข้าเลยอ่ะต้องอัพแล้วมั้งถ้าเป็นอย่างนี้ ใช่ไหมผมจะต้องอัพนะ ไม่น่าจะพอไม่น่าจะอยู่นะครับ เผา เอาขอแค่ผ่านไปได้ไหมไม่ต้องเอา4ดาวนะ โอ้โหจะรอดปะวะเหมือนจะไม่รอดนะ ผมว่าต้องอัพแหละเพื่อความเร็ว ต้องอัพไม่ไหว อ่ะงั้นเราอัพสักหน่อยก็ได้ให้มันตามเกณฑ์มันก็ได้เอาสัก50ไปเลยปะ อัพไปเลยปะ โอเคไปอัพไป อ่ะโอเคเราใส่คอ skill ไปก่อนปะ เหลือ 8,000 เลยโอ้โหหมดไปเยอะเลยนะฮะมันเปลืองไงก็เลยไม่ค่อยอยากจะอัพเท่าไหร่ อ่ะมีอะไรที่จะล้างได้อีกนะฮะเดี๋ยวนั้นเอามาล้างแล้วกันผมว่าถ้าล้างน่าจะ work กว่าป่ะ เนี่ยถ้าเราเอาพวก ยิมเนี้ยมาล้างจะเจ๋งกว่านะครับ เนี่ยล้างไปเดี๋ยวผมจะไล่ล้างไปเรื่อย ผมว่าล้างอาจจะได้เยอะกว่านะครับเสียดายเหมือนกันไม่น่าไปกดซะเยอะเลย แต่ไม่เป็นไรกดไปแล้วทำอะไรไม่ได้ละ อ่ะอัพได้แค่ประมาณนี้ครับไม่ได้เยอะมากแต่ก็ยังดีกว่าไม่มี นะครับอ่ะก็ได้มาส่วนหนึ่งแต่ก็ได้มาไม่ค่อยเยอะมากแต่ว่าก็ยัง พออัปเกรดอะไรได้บ้างนะครับ อ่ะในจุดอื่นๆนะครับมีอะไรอัปเกรดบ้างอัปเกรดไป อันนี้มีอยู่300กว่า อัพไปเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเป้าหมายเรานี้ต้องกระโดดจาก 1.5 ล้านขึ้นไปเป็น2 ล้านให้ได้ เพราะว่าเราค้างตรงนี้นานละ โอเคดูดีนะ talent ตรงนี้เนี่ย200กว่าแต้มเนี่ยอัพ HP ไป โอเคขึ้นเยอะนะผมบอกกันเลย HP เนี่ย HP เนี่ยขึ้นอย่างเยอะเอาไปเลย50เต็ม max ครับผม ข้างล่างเหรอ H ไอ้ speed อยู่ตรงไหน ตรงไหน speed วะ โอ้ speed อยู่ข้างล่างเลยเหรองั้นก็ใส่ไปก่อน10ยัง โอ้แค่10ก็เปิดแล้วนี่ไง10ป่ะ90โอ้แต้มหมดนะฮะ จบเลยนะครับได้แค่นี้นะฮะ จะมีสร้อยข้อมือ Z โอ้ข้อมือผมเพิ่งปลดนี่หว่า ไม่มีเลยนะ <laughs> สร้อยอย่างน้อยเลยอันนี้ สร้อยนิดเดียวต้องไปแลก เอานะครับจะ2 ล้านแล้วเว้ย ก็ยังมีโอกาสกับเขาบ้างว่ะ อันนี้ โอ้ยล้างได้อยู่หนึ่งสร้อยก็ยังดีวะ <laughs> เฮ้ย อะไรวะเนี่ย <laughs> ได้หน่อยหนึ่งก็ยังดีวะ มีตรงไหนที่พอจะอัพได้อีกอะ Training Ground นี่เหรอข้ามเซิร์ฟนี่เหรอ นี่มันอัพจะหมดแล้วน่ะมันไม่มีอะไรต้องอัพแล้วนี่ อันนี้อะไร70อัพได้หน่อยหนึ่งนะ อันนี้อะไรอะพลังชีวิต อัพได้ไม่เยอะครับเพราะว่าแต้มไม่ค่อยมีนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแท่นเนาะแท่นตรงนี้มันอัพได้ยังอะ โอ้ทองไม่ถึงนะครับถ้าทองถึงก็อัพได้เลยเนี่ย อ่ะตรงนี้ก็จะหมดแล้วเนาะ เหลืออัพอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับอัพตรงตัว Pokémon เองเนี่ยเหรอ นี่ไงอัพตรงกล่องนะผมว่ากล่องน่าช่วยได้นะ เดี๋ยวเราลองอัพกล่องดูครับเดี๋ยวผมรวมกล่องให้ได้ตีบวกเยอะๆก่อน อ่ะก็โอ้โหทองหมดว่ะแม่งเอ้ย ใช้จนหมดนะครับ เซ็งมาก แล้วจะเอาอะไรใส่ได้วะเนี่ยบวก5ก่อน บวก5ไปก่อนเนาะ มันรวมได้อีก 8,000 หนูไม่พออะ ของมีนะแต่ว่าไอเทมไม่มีมีไม่เพียงพอดีกว่าพูดว่า แบบว่ามีไม่เพียงพอแล้วกันเนาะ ลูเกีย นี่ไงลูเกียใช้สีแดง โอเค อัพอะไรได้อีกวะเนี่ยโฮโอเหรอ อันนี้ รวมไปก่อนแล้วกันเนาะ หมดแล้วมีแค่นี้เนาะลูกสายฟ้าก็ไม่ได้ล้าง skill ลึกลับก็มีแค่นี้ครับเท่าที่เห็นเลย อย่างน้อย อันนี้ประดับเหรอ ประดับผมยังไม่ได้ใส่เหรอ ไอ้ยาต้องเอาประดับกากๆมาใส่ โอ้โห ไม่มีประดับครับไอดีนี้ <laughs> ใช่ปะเหมือนจะไม่มีประดับเนาะ เนี่ยมีแค่นี้ครับ ไม่ได้เยอะมาก อันนี้บวก18อันนี้บวก18อันนี้ โอ้ยอันนี้ก็บวกเยอะนะ18 18 17 20 18นั้นไอใส่ให้ตัวนี้ก่อน ทองหมดครับ เสียใจด้วย อัพได้แค่นี้จริงๆนะฮะ เพราะว่าทรัพยากรสำคัญของเราแม่งหมดว่ะ โอ้โห นิดเดียวเองครับ จะ2ล้านอยู่แล้วอะคิดดูแล้วกัน นี่ครับ อันนี้คือทีมที่เล่นได้นะครับ เนี่ย ขายแค่10,000 <laughs> นิดเดียวเองครับ โอ้โห เดี๋ยวเรามา เปิดไอ้นี่กันดีกว่า ไอ้ตรงรูปปั้นแทนก็ได้วะ เปิดรูปปั้น เปิดรูปปั้น ตอนนี้รูปปั้นเป็นยังไงบ้างเนี่ย ธาตุไม่ตรง เฮ้ย อันนี้พอได้อยู่นะ อันนี้อัปเกรดแล้วกันเนาะ นี่เปิดได้นะครับ เปิดได้พลังปะ2ล้านปะ ไม่ถึงแล้ววันนี้ เปิดช่องที่3ดูช่องไหนที่มันเปิดได้วะเนี่ย ช่องนี้ก็ ไม่มีเว้ย ช่องนี้ก็พอได้อยู่นะครับ ช่องนี้เปิดได้อยู่ ช่องสุดท้าย ตรงพอตรงอยู่ มีมังกรรออยู่นะ <laughs> แล้วก็ไอ้พวก บิวอัพเนี่ย เดี๋ยวลอง บิวอัพก่อนดิ ผมว่าไม่มีไอ้เขาเรียกพิกเซลนะ นี่ไงพิกเซลก็พอมีอยู่ นี่ไง เดี๋ยวรวมอาหารเนาะ เนี่ยทำเอา จริงๆมันใส่ได้ก่อนนะ เดี๋ยวผมไปใส่ก่อนไหม มีปะ เฮ้ย มีนี่ไงใส่ได้อยู่ อันนี้เพิ่ม stat HP แล้วกัน เข้าร่วม เข้าร่วม นี่ไงใส่ได้อยู่ ใส่ได้อัพได้นะ HP stat โจมตีกายภาพ HP stat จริงๆเราอัปเกรดได้เลยนะครับ เนี่ยแล้วก็มี เอาไป มันจะได้น่าจะได้เลเวลไม่เยอะนะ 20 ป่ะ แม็กเต็มที่ อัดเข้าไปเลย อันนี้เต็มแล้วเหรอ อ๋อ ของหมดนะฮะ ก็จริงๆมันก็ไม่ได้ยากครับ เดี๋ยว อันนี้ก็อัปเกรดไป เดี๋ยวผมอัพแม่งไปเลยนะฮะ ไม่ซีเรียส งั้นเปิดช่องไว้ก่อน 2 ล้านนี่ไง ครบละ เอาแค่2ล้านพอขำๆพอนะครับ นี่เข้าร่วมไป อันนี้ไม่ตรงท่านะครับ ถ้าตรงท่ามันจะขึ้นพลัง อ่ะ อย่างน้อยก็ได้2ล้านเอาวันนี้ <laughs> เมื่อกี้ขึ้นมา2ล้านแล้วทุกคนเห็นปะ เอ้ย ค่อยยังชั่วหน่อยนะครับ นึกว่าไม่ถึงซะแล้วนะฮะ เรียบร้อยจาก1.6 ล้านหลักล้านห้าปลายๆล้านหกเนาะ ขึ้นมาเป็น2ล้านก็ได้มา500,000นะฮะจากของให้เราเก็บมานะครับโดยที่เราแทบจะไม่เล่นเลย ID นี้ อ่ะก็ถือว่าเลเวล70พลัง2ล้านตรงตามปกนะฮะนี่แหละอันนี้ก็เป็นวิธีการอัปเกรดง่ายๆนะครับสำหรับใครที่ เลเวล70แล้วยังไม่ถึง2ล้านอย่างผมเนี่ยสตาร์ทมาก็ล้านห้ากว่านี่นะครับมันเพิ่มมา500,000ได้ภายในเวลาแค่ไม่กี่นาทีนะครับก็ลองดูได้นะครับเนี่ยไม่มีเวลาเล่นเหมือนผมเลยผมก็ไม่มีเวลาเล่นนะครับแค่อาศัยเข้ามาเก็บของเนี่ยแล้วก็ทำแต้มภารกิจสนุกให้ได้ เต็ม150ทุกวันอ่ะอย่างน้อยคุณก็มีของนะครับแต่ที่สำคัญคือ union เนี่ยช่วยเราได้เยอะนะครับตรงนี้ก็ เอาไปเล่นต่อนะครับได้สบายๆนะ ID ก็ ผ่านฉลุยแล้วดูพลังเนี่ย500,000กับ2ล้านผมไม่ได้เล่นจริงนะเห็นปะ ศัตรูพลังแค่500,000แต่พลังผม2ล้านแล้วถ้าไม่ผ่านให้มันรู้ไปถูกปะ เราก็ต้องไล่เล่นไปเรื่อยได้สบายๆนะตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นEP พิเศษแล้วกันนะฮะ EP พิเศษที่จะทำขึ้นมานะ เพื่ออัปเกรดพลัง เลเวล70พลังแค่ล้านห้าเองนะฮะให้มันพุ่งมาเป็นพลัง2ล้านและยังเสียดายนะปั๊ม Z เรามีน้อยถ้าปั๊ม Z เรามีมากกว่านี้เนี่ยพลังอาจจะทะลุไปถึง2ล้าน2 2ล้าน3ได้นะครับตรงนี้ ในส่วนของกิจกรรมที่มันมีมาขายมันก็จะมีตามขายตามร้านค้านะ มันจะไม่เหมือนเซิร์ฟไทยเราเซิร์ฟไทยเราจะใช้เพชรซื้อใช่ไหมครับ 5,000 10,000 นึงอะไรเงี้ยแต่เซิร์ฟนอกเนี่ยเขาจะใช้พวก เพชรนะฮะไม่ใช่เพชรเด็กใช้หนังสือธาตุไฟกับตัวเศษชิปสีทองในการแลก เพราะว่าไอเทม2ชิ้นนี้เป็นไอเทมสำคัญในการแลกของนะครับของเราจะเป็นใช้เพชรซะส่วนใหญ่เพราะนั้นเองก็อย่างที่ผมบอกคือ ถ้าเราอยากจะ ได้ไอเทมนะที่ใช้ปั๊ม Z อีกจุดหนึ่งที่ได้พลังเยอะๆนะคือวันนี้ที่ผมอัปเกรดให้ดูเนี่ยคือผมอัปเกรดในจุดที่มันได้พลังเยอะๆนะครับอย่างปั๊ม Z เองเนี่ยก็จะอยู่แถวๆเนี่ยครับมันจะมีกิจไหมเนี่ยเราก็ต้องเอาเศษชิปสีทอง กับในส่วนของเพชรเนี่ยมาทำการแลกไม่ใช่ดิสีทองกับตัวหนังสือธาตุไฟมาแลกนะครับตรงนี้เนาะกิจตรง Happy Exchange นะครับจะเปลี่ยนทุกๆ2วันนะฮะส่วนกิจตรง Miracle Exchange จะอยู่ทุกๆ7วัน ส่วนวงล้อเพชรจะรีเซ็ตทุกวัน หลักๆมีแค่นี้ครับกิจเซิร์ฟนอกนะครับผมกาชานะครับก็ไม่เหมือนเซิร์ฟไทย นะครับผมก็ต้องคอยหมั่นเข้ามาดูตอนนี้ผมมีเพชรประมาณ 60,000 ก็เดี๋ยวจะมาทำรีวิวสุ่มกาชาการันตีเทพให้ดูกันนะครับสักตัวหนึ่งนะครับไม่ได้ทำนานแล้วเนี่ยการันตีเหลือแค่ประมาณ 14,000 15,000 ก็ได้เทพอีก1ตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาผมกดกาชารอบหน้าเนาะอย่างที่พูดคร่าวๆแล้วกัน ผมจะใช้เพชรประมาณ 50,000 แต่ว่าผมอาจจะได้เทพนะครับ2ตัว แน่ๆเพราะว่า1เลยใช้ 15,000 แรกผมได้ละ 1ตัวเนาะ แล้วก็ใช้อีก 25,000 เป็น 40,000 นะครับจะได้เป็น2ตัวแล้วก็สุ่มเพิ่มอีก 10,000 จะได้การันตีเทพณวันนั้นเป็นตัวที่3เพราะนั้นถ้าเกิดว่ารอบหน้าผมใช้เพชร 50,000 นะในการสุ่มเทพ20 ครั้งเนี่ยผมจะได้เทพการันตีทั้งหมด 3 ตัวนะฮะถือว่าเยอะมากๆนะฮะโอเคก็ EP นี้ก็คร่าวๆก่อนนะครับก็ อย่าลืมนะฮะกดไลค์นะฮะกดแชร์นะผมกด Subscribe ให้กับช่อง Plern Zone ด้วยนะครับแล้วเราพบกันใหม่นะฮะในคลิปหน้าโอกาสหน้า See you again สวัสดีครับ